ได้บุญหรือได้บาปนักท่องเที่ยวทิ้งขยะเกลื่อนวัด หลังมาทำบุญช่วงเทศกาลปีใหม่ เมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมา ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพลงในกลุ่มข่าว จากอาสากู้ภัยไทยแลนด์ 2 เป็นภาพขยะเกลื่อนพื้นที่ของวัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมแคปชั่นว่า ขอบคุณญาติโยมหลายๆ คนที่ได้เดินทางมาทำบุญที่วัดจุฬามณี เพื่อขอพรกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล ในชีวิตช่วงวันหยุดยาวนี้ ขอดลบันดาลนิสัยแก้ไขด้วยนะ แก้ไม่หายเลยเรื่องนิสัยติดสกปรกสืบเนื่องมาจากช่วงเทศกาลปีใหม่ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากแห่มาที่วัดจุฬามณี เพื่อไหว้พระกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต จากนั้นได้แวะไปรับประทานอาหารตามร้านค้าต่างๆ ภายในวัด โดยได้ทิ้งขยะไว้จำนวนมากทั้งในบริเวณวัดและริมถนนใกล้เคียง ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ได้ถูกแชร์ออกไป ชาวโซเชียลก็ต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างล้นหลาม ทั้งตินักท่องเที่ยวที่ขาดจิตสำนึกและความรับผิดชอบ แต่อย่างไรก็ตามชาวโซเชียลบางส่วนก็กล่าวว่าจากสถานการณ์ที่ไปวัดมา หาจุดทิ้งขยะได้ยากจริงๆ จึงอยากแนะให้วัดนั้นจัดเตรียมที่ทิ้งขยะให้ทั่วถึง หรือทางร้านค้าควรจัดหาถุงขยะมาวางไว้ เพื่อจะได้เพียงพอต่อนักท่องเที่ยวนั่นเอง